ครับ
ตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ก็ปิดอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เป๊ะเชะ <laughs> เป๊ะเป๊ะให้เลยค่ะ
เป๊ะๆเลยครับ
ว่ายังไงคะถ้าถ้าระดับนี้คะ
อ๋อ เอ่อแสดงว่ามีเกณฑ์จะขึ้นต่อนะครับ
ไอ้ยาแล้วถ้าอย่างนั้นเป็นยังไงต่อคะ
อ่า อ่า เอ่อจริงๆผมผมระแวงบ้างนิดนึงพอดีเห็นต่างชาติขายออกมาเนาะนะครับจริงๆก่อนหน้าที่ผมคุยกับพี่มอนนี่คือจะมีขายที่เป็น
ค่ะ
big lot ตัว ซี พี เอฟ ล็อตหนึ่งแล้วก็มีการขายอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ซี พี All อ่า
โดยภาพ
ซี พี เอฟ ซี พี All
อ่า อ่าใช่ครับคราวนี้โดยโดยส่วนตัวผมผมมองว่ายังยังจะขึ้นได้อีกแต่ว่าเอ่อก็ก็ระแวงผมก็เลยปรับปรับจุดปรับจุด
ค่ะ
stop loss ให้มันสูงขึ้นนะครับก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จุดถ้าเกิดว่าเซ็ตต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จุดก็ให้เราขาย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดยังยังไม่ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งแปดสองก็ถือ
อ่าดีจัง อืม
มีเกณฑ์อย่างนี้
ค่ะ กลยุทธ์คุณเมฆง่ายนะ
นะครับ
คือแกไม่ยอมขาดทุนนะคะ <laughs> แกจะบอก เอ่อ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้ขอได้กำไรเท่านี้ก่อน อะไรประมาณนั้น คือจุด stop loss ของคุณเมฆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะเราก็ขยับจุด
อืมค่ะ
stop loss สูงขึ้นทุกครั้งที่คุยกับพี่ม่อนเนี่ยผมก็จะขยับเกณฑ์ขายเราสูงขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่า
เออ แหม พอร์ตคุณก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสิคะเนี่ย รับตั้งแต่พันหนึ่งร้อย
ใช่ใช่พอดีโชคดีด้วยครับกลุ่มพวกโรงพยาบาลกลุ่มพวกอะไรพวกนี้ทยอยขึ้นกันหมดเลย
อืม หุ้นวิภาวดีของคุณเมฆก็มานะ
ใช่ใช่แต่รอแต่แต่บางคนก็รอรอนานหน่อยนะ
เออ ค่ะ
<laughs> นะครับแต่ก็มานะ
ยังยังแนะนำให้รอต่อใช่ไหมคะ
รอรอรอครับ
โรงโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ได้ตามกันมาตั้งแต่เจ็ดบาท แล้วก็มีปันผลมาแล้วก็ถอยไปหกบาท ตามทันเลยนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพอะไรก็มากันหมดเลยยกขโยงกันมาหมดเลย
ค่ะค่ะบำรุงราษฎร์ค่ะ
อ่าใช่
กลยุทธ์ของคุณเมฆยังถือครองหุ้นโรงพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ถือครับผมก็ถืออยู่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้ว แนะนำยังไงคะอ่ะมองมองสัปดาห์หน้าต่อค่ะ
เอ่อจริงๆสัปดาห์หน้าผมคิดว่าหุ้นยังน่าน่าจะขึ้นอยู่เพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่คุยกับพี่ม่อนก็จะมีกลุ่มพวกอสังหาที่เพิ่งซื้อเพิ่มเข้าไปตอนนี้ผมคิดว่าจริงๆนักลงทุนเนี่ยควรจะพอร์ตเต็มร้อยมาตั้งตั้งสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้คือถือรอขายดีกว่าครับ
อ๋อ
แต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะผมคิดว่าเซ็ตมันอาจจะมีปรับฐานบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่ให้เกณฑ์ไปถ้าปรับฐานลงยังไงเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งแปดสองเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องขายก็ถือไป
ค่ะ
นะครับจริงๆผมอยากให้ถือกันลุ้นดีกว่า
อืม ค่ะ
นะมีมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงโดยสถานการณ์นี้นะครับ
ค่ะ อืม ถ้างั้นคัน <laughs> ใครที่ถือหุ้นที่ได้กำไรในตอนนี้นี่ก็ต้องให้ไปไปเรื่อยๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าตัวอื่นๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมอยากให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นที่พวกพลังงานพวกอะไรพวกนี้ครับก็ อาจจะต้องระวังหน่อยแต่ถ้าเกิดใครที่ลงทุนหุ้นที่มันไม่เกี่ยวกับพลังงานไม่ได้เกี่ยวกับสินค้า commodity เนี่ยผมคิดว่าก็โอเค นะครับ
อืม หุ้นพลังงานทำไมต้องระวังคะ?
เอ่อพอดีว่าในส่วนตัวผมคิดว่าในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันมันต้องไปอ้างอิงพวก ราคาน้ำมันด้วยแล้วน้ำมันที่ผ่านมามันดีดตัวขึ้นแรงมันอาจจะมีย่อตัวบ้างนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มันคนก็อาจจะเอาเป็นเหตุผลในการขายทำกำไรระยะสั้น ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานมันดูแล้ว
อืม
มันอาจจะผันผวนสูงกว่ากลุ่มอื่นใครที่
ค่ะขึ้นแล้วก็ลงอ่า
อ่าใช่ใครที่ลงทุนแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะลงทุน ใครที่ต้องการจะถือยาวอ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องการถือสั้นเนี่ยหุ้นพวกนี้มันมันจะผันผวนแล้วเราใจเราอาจจะไม่นิ่ง
ค่ะ
นะครับ
อืมหลบหลบถ้าใครที่ สู้ไม่ไหวสำหรับหุ้นพลังงานนะคะถ้าแรงเหลือเกินมันดึงก็เหวี่ยงกัน
อ่าใช่
ห้าหก บาทนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วคุณแม่จะแนะนำหุ้นกลุ่มไหนนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ
ในสัปดาห์หน้าล่ะครับจริงๆผมยัง
ค่ะ
ให้น้ำหนักกลุ่มเดิมก็คือจะมีพวก
ค่ะ
property นะครับเอ่อ ก็ยัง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 ไปได้นะครับจริงๆจริงๆสัปดาห์หน้าใจใจผมอยากจะดูราคาน้ำมันหน่อยถ้าเกิดว่าน้ำมันแบบยังขึ้นได้อยู่จริงๆผม
ค่ะ
ผมก็อยากจะแนะนำพลังงานพวกพวกบิโตนะครับแต่ว่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจอ่ายังยังอยากจะรอดูราคาน้ำมันสัปดาห์หน้าสักหน่อยหนึ่งเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเซ็ตจะไปจริงๆกลุ่มพลังงานต้องมาไงถ้าไม่มาไงเซ็ตมันก็คงไปได้ไม่เยอะเพราะว่า
อ๋อก็ตามไป ค่ะ กลุ่ม ค่ะ อ๋อใช่ใช่มันอิงกันได้เนาะ
ใช่ครับ
กลุ่ม property นะคะคุณเมฆซื้อเก็บช่วงช่วงนี้สะสมไว้ถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็มีคราวที่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็น ROJNA อ่าที่คุณให้ไว้
อ่าใช่ครับ ROJNA Amata พฤกษาอะไรพวกนี้ครับคราวที่แล้วที่ที่พูดไป
อืม อืมแล้วพวกคอนโดคุณเมฆไม่ได้แนะนำกับเขาใช่ไหมคะ
แต่เขาก็
แอล พีเอ็น
เอ่อช่วงนี้ อาร์ วี เอ็ม พวกนี้ผมจะชะลอหน่อยครับจริงๆผมจะหนักไป
อ๋อไปไปใหญ่ๆอืมไปอมตะ
ใช่
ROJNA พฤกษาเหมราชด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า อ่าเหมราชด้วยครับ
เออเพราะเขาอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้พอดีเลยต้องถามนิดหนึ่งเพราะเหมราชนี้ก็ก็มาแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ อ่าใช่ครับ
ตอนนี้แดงๆกลุ่มนี้แดงๆอยู่นะคะคุณเมฆค่ะ
อ่าก็ยัง
สัปดาห์นี้
ใช่ครับก็ยังยังพอได้ครับเพราะว่าหุ้นจากตัว
อืม
บางตัวที่ผมคุยกับพี่ม่อนก็จะว่าบางตัวขึ้นไปเลยพอคุยกับพี่ม่อนอย่างพฤกษาเนี่ยขึ้นแรง ขึ้นแรง
<laughs> โอ้เป็นเพราะปากพี่เหรอคะเนี่ย
นะครับมันก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยที่มันยังไม่ขึ้นตรงๆมันก็ไม่ได้ลงเยอะแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นหวือหวา
ค่ะ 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 ว้าวพฤกษามาแรงจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชมสิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์
ใช่เพราะว่าวันที่
จากที่เราคุยกัน
สิบหกบาท
โอ้โอ้
นิดๆเองครับสิบหกบาทสามสิบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็บวกมาห้าหกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
โอ้ค่ะตอนที่ตอนตัวนี้ที่ยังไม่ขึ้นที่คุณเมฆชอบที่สุดคือ ROJNA ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
คุณเมฆไม่กลัวน้ำท่วมอีกปีเหรอคะ ROJNA เนี่ย
<laughs> จริงๆค่อนข้างจะคิดว่าไม่น่าจะท่วมนะนะครับเออแต่ว่าแต่ผมผมก็คิดว่ามันมีความเสี่ยงแต่ว่าราคามันลงมาถูกไงในช่วงที่มันน้ำท่วมนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผลประกอบการเขาก็เริ่มฟื้นตัวละส่วนใหญ่ส่วนใหญ่บริษัทพวกนี้คือผลประกอบการเริ่มเริ่มฟื้นตัวผมก็คิดว่าน่าน่าจะพอไหวอย่างเรา ผมเองอะไม่ได้ตั้งใจจะถือยาวกลุ่มพวกนี้ก็คือเล่นเล่นเป็นรอบตามเงินเงินต่างชาติถ้าเกิดว่าต่างชาติยังซื้ออยู่ผมคิดว่าเซ็ตรอบขึ้นอย่างรอบนี้ขึ้นอยู่ก็
อ๋อค่ะ
ถือไปแต่ถ้าเกิดว่าหมดรอบนี้แล้วผมก็ต้องขายหมดแหละนะครับ
อืม ใช่ใช่ของคุณเมฆเขากลยุทธ์ลงทุนเขาไม่ได้ถือนะคะ
อ่าใช่จะเป็นรอบจะเป็นรอบ
<laughs> ก็ดีกว่าขี้เกียจถือเงินนานเหนื่อยเหนื่อย เอาไปลงทุนหากินแบบคุณแม่กันดีกว่านะ ได้คุณเมฆสัปดาห์หน้าน่าจะไปต่อจากเซตที่ปิดพันสองร้อยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวันจันทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ